สวัสดีค่ะ มาพบกับครูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องระบบสืบพันธุ์นะคะ พร้อมแล้วไปกันเลย ค่ะ ระบบสืบพันธุ์เพศชายนะคะ เราก็จะประกอบไปด้วยอัณฑะนะคะ นักเรียนอัณฑะนะคะ คืออะไรเอ่ย จะมีลักษณะเหมือนไข่ใบเล็กๆนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ อัณฑะ มีลักษณะเหมือนไข่ใบเล็กๆนะคะ อยู่ในถุงอัณฑะนะคะ ทำหน้าที่ผลิตน้ำเชื้อหรือที่เราเรียกกันว่าน้ำอสุจินั่นเอง 2นะคะ คือท่อน้ำอสุจินะคะ ท่อน้ำอสุจินะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ท่อน้ำอสุจิ เห็นไหมคะนักเรียนจะเป็นเส้นมาตรงนี้เลยท่อน้ำอสุจินะคะ จะเป็นท่อสำหรับให้ตัวอสุจินะคะ เดินทางไปถึงที่ถุงอสุจินะคะ แล้วเดินทางออกสู่นอกร่างกายนะคะ 3 คือถุงอสุจินะคะ ถุงอสุจินะคะ จะเป็นที่เก็บอสุจินะคะ 4 คือท่อปัสสาวะนะคะ ท่อปัสสาวะนะคะ ตรงนี้เลย จะเป็นทางที่ปัสสาวะและน้ำเชื้ออสุจิเดินทางออกมาสู่ภายนอกร่างกายนะคะ 5 คือองคชาตนะคะ องคชาตคือตรงนี้เลยนะคะนักเรียน คืออวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชายนะคะ ในช่วงชั้นของป.6 นะคะ ประถมศึกษาปีที่ 6 เราจะเรียนเรื่องนี้นะคะ สุขะ หรือเขาเรียกว่าสุขบัญญัติในการดูแลอวัยวะดีกว่าเนาะของเพศชาย อย่างแรกเลยสิ่งที่เราขาดไม่ได้คือทำความสะอาดถูกไหมคะ ในการอาบน้ำหรือว่าเข้าห้องน้ำทุกครั้งเราต้องมีการชำระร่างกายหรือว่า อวัยวะ เพศของเราทุกครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้เกิด สิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่นะคะ ก็คือต้องไม่อับชื้นหรือไม่มีกลิ่นนะคะ 3 คือ ไม่สวมเสื้อผ้าหรือกางเกงในที่คับแน่นจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ใส่เสื้อผ้าที่ปะปนกับผู้อื่นนะคะ เพราะอะไรนะคะนักเรียน อาจจะมีเชื้อโรคหรืออาจจะมีโรคร้ายติดสู่เราได้นะคะ และอย่าให้อวัยวะเพศของเรานะคะ ถูกกระทบกระเทือนแรงนะคะ อาจจะเกิด การอันตรายได้นะคะนักเรียน 6 นะคะ ไม่เที่ยวสัมสอนหรือมีเพศสัมพันธ์กับหญิงโสเภณีนะคะ 7 ถ้าเรามีความผิดปกติใดๆเกิดขึ้น เราต้องไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศหญิงนะคะ จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะนักเรียนได้แก่ภายนอกและภายในนะคะ อวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกนะคะก็จะเป็นได้แก่หัวหน่าวนะคะ หัวหน่าวคือบริเวณตรงนี้นะคะนักเรียน จะอยู่หน้ากระดูกเชิงกรานนะคะ จะประกอบด้วยไขมันแล้วก็เนื้อส่วนภายนอกนะคะ จะมีขนขึ้นบริเวณนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือน่าตลกขบขันนะคะ นักเรียนเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะคะ เมื่อเราก้าวสู่ในช่วงของ วัยรุ่นนะคะ เป็น สิ่งที่เราต้องเรียนรู้เพราะว่าวัยรุ่นคือวัยที่เป็นช่วงคาบเกี่ยวในหลายๆวัยนะคะ ต่อไปนะคะแคมใหญ่นะคะ จะเป็นแผ่นเนื้อนะคะ จะมีลักษณะเป็นกลีบข้างละกลีบนะคะ บนหัวหน่าวทำหน้าที่ปกคลุมอวัยวะเพศของฝ่ายหญิงแบบเรานะคะ แคมเล็กนะคะ จะเป็นกลีบเล็กๆนะคะ ดูตามลูกศรได้เลยนะคะ นักเรียนแคมเล็กจะเป็นกลีบเล็กๆนะคะ ข้างกลีบจะอยู่ติดกับแคมใหญ่นะคะ ทำหน้าที่ช่วยป้องกันช่องคลอดร่วมกับแคมใหญ่นะคะ ต่อไป คลิตอริสนะคะ คลิตอริส หรือตรงนี้เลยนะคะนักเรียน จะเป็นปุ่มเป็นก้อนเนื้อเล็กๆนะคะ นักเรียนจะประกอบด้วยหลอดเลือดมากมายนะคะ ตรงนี้จะเป็น ปุ่มรับรู้นะคะ แล้วก็มีความไวต่อความรู้สึกอย่างมากนะคะ ต่อไปเป็นเยื่อพรหมจารีนะคะ ผู้หญิงของอย่างเราต้องมีเยื่อพรหมจารีนะคะ เป็นเยื่อบางๆนะคะ อยู่บริเวณรอบ ปากช่องคลอดนะคะ เยื่อจะขาดไปได้นะคะในการมีเพศสัมพันธ์ แต่นักเรียน แต่ช้าก่อนนะคะ เห็นไหมคะนักเรียน ไม่ใช่เฉพาะการมีเพศสัมพันธ์นะคะ บางทีเราเล่นกีฬานะคะ ผาดโผน เช่นขี่ม้า อะไรอย่างเงี้ย ที่มันมีความแบบว่ารุนแรงนะคะ ก็สามารถขาดได้เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียน อันนี้คือบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นต่อมบาริโทรินนะคะ จะอยู่ระหว่างแคมเล็กกับแคมใหญ่นะคะ ข้างละต่อมนะคะ ทำหน้าที่ขับน้ำเมือกนะคะ ก่อนที่ ผู้หญิงและผู้ชายจะมี ปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ต่อไปเลยนะคะ นักเรียนเปิดใบความรู้ต่อไปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ อวัยวะสืบพันธุ์ภายในของผู้หญิงนะคะ ก็จะมีทั้งช่องคลอด มดลูก แล้วก็ท่อนำไข่ แล้วก็รังไข่นะคะ ช่องคลอดนะคะ ขอกลับไปที่ รูปนี้ก่อนนะคะ ช่องคลอดนะคะ คือช่วงตรงนี้เลยที่เราออกกันมานี่นะคะ เราเติบโตมาเป็นเราได้นะคะ คือช่องคลอดนะคะ จะเป็นช่องที่อยู่ระหว่างช่องปัสสาวะนะคะ เมื่อเรามีประจำเดือนหรือว่าทารกก็คือจะมาจากช่องนี้เลยนะคะ ต่อไปมดลูกนะคะ มดลูกก็จะรูปร่างคล้ายๆผลชมพู่นะคะนักเรียน แบบนี้เลยนะคะเจ้าตัวนี้เลยนะคะเดี๋ยวครูเปิดให้ดูนะคะตรงนี้เลยนะคะนี่ค่ะ มดลูกนะคะก็ จะมีลักษณะนะคะคล้ายผลชมพู่นะคะอยู่ในช่วงระหว่างกระเพาะปัสสาวะกับทวารหนักนะคะ ประกอบ ด้วยกล้ามเนื้อที่หนาและแข็งแรงมากนะคะเพราะว่าเป็นที่อยู่ของทารกนะคะนักเรียนต่อไปท่อนำไข่นะคะหรือปีกมดลูกนะคะจะเชื่อมต่อจากมดลูกไปทางรังไข่นะคะ มีลักษณะคล้ายแตรนะคะคือจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูวงให้ดู ตรงนี้นะคะนักเรียน ตรงนี้นะ คล้ายๆแตรนะคะ จะทำหน้าที่พัดพาไข่นะคะจากรังไข่ไปสู่มดลูกได้ง่ายขึ้นนะคะต่อไปรังไข่นะคะเป็นต่อมเพศซึ่งทำหน้าที่ผลิตเซลล์เพศหญิงนะคะ อยู่ทางซ้ายและด้านขวานะคะของปีกมดลูกนะคะทำหน้าที่สร้างไข่ประมาณเดือนละ1ฟอง อย่างที่เขาบอกว่าผู้หญิงเรานะคะพอครบอายุนะคะเราก็จะมีประจำเดือนใช่ไหมคะแต่ถ้าไข่เดือนละฟองของเราเนี่ยไปผสมพันธุ์ไปผสมกับน้ำอสุจิเมื่อไหร่นะคะก็จะเจริญเติบโตเป็นทารกนั่นเองนะคะนักเรียน การดูแลอวัยวะเพศหญิงก็จะไม่ต่างจากเพศชายมากนะคะนักเรียนก็คือเหมือนกันเลยคือเราต้องอาบน้ำแล้วก็ชำระล้างอวัยวะเพศทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำหรืออาบน้ำนะคะเหมือนกันนะคะไม่สวมใส่เสื้อชั้นในรัดเกินไปหรือว่านำของคนอื่นมาใส่นะคะ ผิดปกติเมื่อไหร่ก็คือพบแพทย์ทันทีนะคะนักเรียนใบงานนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะบอกหน้าที่ของอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายก่อนนะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าแต่ละจุดนะคะชี้ไปตรงไหนนักเรียนสามารถกลับไปดูนะคะ กลับไปดูนะคะนี่เลยใบความรู้นะคะใบความรู้ได้เลยนะคะแล้วก็นำมาตอบนะคะนักเรียนเหมือนกันนะคะใน ใบงานอีกใบก็คือระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะคะ เมื่อนักเรียน ไม่เข้าใจนะคะสามารถกลับไปดูนะคะในใบความรู้ได้หรือสงสัย ข้อไหนสามารถทักมาสอบถามคุณครูได้ตลอดเวลาเลยนะคะนักเรียนค่ะวันนี้สวัสดีนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ